สวัสดีครับบ่าวตุ๋ยเกษตรอีสานครับ มื้อนี้บ่าวตุ๋ยเกษตรอีสานพ้อเห็ดปวกครับผมเมืองเด้อเพื่อครับ เออบักหลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่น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  เมือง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 ในพี่ก็มีพี่น้องพี่ พี่เห็ดปวกโอ้ยพี่น้องเอ้ย บักหลายเด้อหมานหมานหมานพ้อเห็ดปวกพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่น ข้างในพุ่นพุ่นพี่น้อง เออเพื่อพี่น้องเอ้ย นี่ข้างในพุ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่นเห็นบ่พี่น้อง พุ่น เบิ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เออพี่น้องพี่น้อง อ่าเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยหมานแต่เสาแท้พี่น้องเบิ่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 ง นี่ พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพายเบิ่งพุ่นเด้อ พี่น้องใจเย็น ใจเย็นนะพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ดา โอ้ยพี่น้อง เห็ดปวกได้นี่พี่ดาโอ้ยนะเห็นบ่พี่น้องเห็ดปวก พุ่น พุ่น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 พี่น้องข้างนอกพุ่นเด้อพระ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ บักหลายนึงพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก มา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 เก็บเห็ดปวกซอยกันพี่น้อง พระ โอ้ยดอกใหญ่นี่ดอกนี่โอ้ เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออู้บักหลายนี่พุ่นล่ะ จ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นน้อยๆนี่นี่พี่น้อง พุ่น พี่พี่อยู่ใต้ใบไม้พี่พี่น้องพี่ นั่นขาดได้นี่ เออพี่น้องเห็ดปวก นี่พี่ล่ะเบิ่งเด้อ อยู่ใต้ใบไม้พี่ก็มี แต่หาดีๆพี่ พุ่น โอ้ยมูนใหญ่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องสุดยอด